สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปิดปิดออเดอร์บนคอมพิวเตอร์กันนะคะ การเปิดออเดอร์จะมีให้เปิดด้วยกัน สาม วิธีค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการเลือกคู่เงินและวิเคราะห์กราฟ ที่เราต้องการเปิดออเดอร์นะคะ อย่างเช่นวันนี้เราขอยกตัวอย่างการเปิดบิตคอยน์ค่ะ เนื่องจากวันที่เราอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ตลาดคู่เงินปิดนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์กราฟได้แล้วเรามาเปิดออเดอร์กันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เปิดจากปุ่ม One Click ค่ะ คลิกไปเลยค่ะ ปุ่ม One Click จะอยู่ด้านซ้ายมือของ เอ็ม ที โฟร์ นะคะ ถ้าเราจะ sell ให้กด sell ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราจะ buy ให้กด buy ได้เลยนะคะ และอย่าลืมดูจำนวน lot size ที่เราจะเปิดนะคะ อันนี้เราจะเปิดให้ดูหนึ่งออเดอร์ค่ะ กดเลยค่ะ สิ่งสำคัญคือเมื่อเราเปิดออเดอร์เรียบร้อยแล้ว เราควรคลิกปิดเลยค่ะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดเวลาเราคลิกดูกราฟเนี่ย คลิกไปคลิกมา มือเราอาจจะเผลอไปโดนได้ ทำให้เราเปิดออเดอร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วเรามาดูว่าออเดอร์ที่เราเปิดเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ตรงไหน คลิกไปที่ Terminal ค่ะ ก็จะเจอรายการที่เราเปิดนะคะ อยู่ตรงนี้ วิธีที่สองค่ะ เปิดจาก New Order ค่ะ คลิกเลยนะคะ New Order ก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ค่ะ เลือกคู่เงินนะคะ จำนวน lot size ค่ะ สามารถเลือกได้ตามพึงพอใจ แต่อย่าลืม เอ็ม เอ็ม กันนะคะ ประเภทของคำสั่งซื้อค่ะ จะมีอยู่สองประเภทคือ หนึ่ง Market Execution นะคะ คือการดำเนินการเปิดออเดอร์ณราคาปัจจุบันค่ะ กับ สอง การ Pending Order ค่ะ คือการตั้งราคาในอนาคตที่เราต้องการเปิดออเดอร์นะคะ เราจะอธิบายในคลิปต่อไปนะคะสำหรับการ Pending Order ค่ะ และ สาม เปิดออเดอร์จากแท่งกราฟนะคะ คลิกเลยค่ะ ก็จะเจออย่างนี้นะคะ คลิกไปที่ Trading ค่ะ จะเจอ New Order ก็สามารถเปิดได้จากหน้านี้เลยนะคะ อันนี้เราจะเปิดให้ดูอีกหนึ่งออเดอร์นะคะ คลิกเลยค่ะ ส่วนการปิดออเดอร์จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง วิธีค่ะ หนึ่ง สามารถคลิกปิดออเดอร์ตรงกากบาทนี้ได้เลยนะคะ คลิกเลยค่ะ ตอนนี้ออเดอร์เราปิดไปแล้วนะคะ หนึ่งออเดอร์ และวิธีที่สอง ดับเบิลคลิกที่ออเดอร์เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ เห็นสีเหลืองไหมคะ จะมีปุ่มโค้ดค่ะ แต่บางครั้งอาจจะไม่โชว์นะคะ ให้เรามาดูตรงนี้เลยค่ะ ให้เราเลือกที่ Market Execution ค่ะ และกดปุ่มโค้ดได้เลยค่ะ ตอนนี้ออเดอร์เราปิดทั้งหมดนะคะ ไม่มีออเดอร์เหลือแล้วนะคะ แค่นี้เราก็สามารถทำการเปิดปิดออเดอร์ได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้จะขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไปกับ Family Trader ทำกำไรง่ายๆสไตล์ KFMax ค่ะ สวัสดีค่ะ